สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานครับผมมาอีกคือเก่าซื้อวางได้ล่ะบอก พี่น้องเนี่ย
น้องตีซีฟู้ดครับผม
ครับน้องตีซีฟู้ดครับผมมื้อนี้ก็มากินข้าวกับ พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานพี่น้องครับผมหลานหลานพ่อใหญ่ตุ่ยพี่น้องครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้เมนูเฮามีหยังเนี่ย ลาบพี่น้องครับผมลาบเลียดแดงๆโลก ลาบสุกลาบดิบครับผมทำนี่พี่น้องครับผมแซ่บๆนำกันครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกองไงคือเก่าละ นาน ข้าวเหนียวห่อนๆอุ่นๆ เอาลงมือเลยบัดนี้ เอาพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมาสโลพร้อมพ่อใหญ่ตุ่ย ระวังลูกสาวติงกอจ้อออกมาเด้อนั่น อืม อืม ลูกโดด พี่น้องเสียงจากๆนี่มันหยังนี่น้ำตกที่พ่อใหญ่ตุ่ยนั่งอยู่เนี่ยน้ำท่วมหลังบ้าน อืม นั่งกินข้าวอยู่ข้างน้ำตกพี่น้องใต้ร่มไม้บรรยากาศดีดี
น้ำท่วมเลยบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ
หลายมื้อแล้วพ่อใหญ่ตุ่ยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องน้ำท่วม มองพ่อใหญ่ตุ่ยถ่ายน้ำท่วมหมด อืม ถ่ายพี่น้องเบิ่งแนวทางหลังน้ำตก
ขยะ
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง ผักก็สิมีประมาณนี้เหรอ อืม กินบ่นี่ แดงๆ
กินบ่เป็น
ช้อนสด
<laughs> บ่เป็น
จำมาเดือดไปช้อนสด
อืม คำใหญ่ๆ อือหือ ข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าเพิ่นตุ๋ย ไปตลาดไปตลาดฮอตมาแต่ว่า เที่ยงกว่าแล้ว อืม ครับ อืม ดอกไม้พี่น้อง อืม อืม มันไปไฟเขาหรือเปล่า ตรงดินฟ้า อืม ครับ บรรยากาศบรรยากาศมื้อนี้ครึมๆพี่น้องฝนตกบ่เต้าเลย
มาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งผู้ก่อกวน ขึ้นต้นไม้
มันจะโดดซักผ้าขาวบัน
เมื่อโดดลงมา
ลูกสาวคนนี้ตุยขี้ดื้อขี้ดื้อ อืม อืมครับ ลูกสาวคนนี้ตุยโดดซักผ้าเขาพี่น้องเมืองหันเกือบบ่ได้กิน
ลงมาลงมาลงมาลง
อืม ลาบงัวพี่น้องลาบงัว ขมๆลำๆนะ พี่น้องอันนี้บ่เห็น พ่อใหญ่ตุ๋ยเอามากินกับมันแก้เผ็ดพี่น้องเนี่ย กินแก้เผ็ด อือหือ ผักกระโดน ทางนั้นเนี่ยต้นใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูดใส่ลาบงวน เข้ากันดี อืม ครับ ทางผมบ่พอกันนี่ สะเดาดิน ทางภาคเหนือทางนั้นเขาเจ้าเอื้นสะเดาดินพี่น้อง ข้างบ้านเพื่อนนี่ตุย ผักแก้นขมหรือว่า ผักหอมด่าง จับ ต้มใส่ ปลาไหลแห้งเข้ากัน ครับ อือหือ เขาถึงข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเลย แม่นนี่หยังเนี่ยพี่น้อง บ่ย่านหยังนี่ย่านย่านแต่ปีงพี่น้องเลย มองพ่อเนี่ยตุยนั่งอยู่นี่น้ำนี่นี่ น้ำเพียงครึ่งขาคนนี้พี่น้องเลย เพียงน้ำไหลจากๆนี่ มีบอกว่าผมหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แต่เฮ้ย เนี่ย เนี่ยยุ่งเงาต้นนั้น
อืม
หอยผม ยานปิงจับขากับพองานเดียวเนี่ยกินเขาพี่น้อง
ตาศึกษา
น้ำท่วม
ถือเสียงมาเลยต้องกระโดดใส่เขา
อืม
โอ้ยเนาะ
ยิ้มหรอบ่
กินมันก็กินน้ำมันลูกกินน้ำน้ำ
มื้อนี้สิให้ลาพี่ลาน้องเด้อ <laughs> ให้ปิดคลิปพร้อม ลาพี่ลาน้องพร้อม มื้อเนี่ย เปิดตัวก่อนพี่น้อง เปิดตัวน้องน้องจีที่พูดเดี๋ยว อนาคตว่าสิเฮ็ดอีกช่องหนึ่งพี่น้อง คอยสนับสนุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อของน้องสีซีฟู้ด โอ้โห คำสุดท้ายพี่น้องสายฟ้านย่านแล้วบาน แล้วก็สู้ๆทั้งคนนี้วะ เอาพี่น้องอิ่มเลยเด้ อิ่มแล้วบัดนี้ เอาให้น้องตี ลาพี่ลาน้องเอ่อปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พอเป็นว่า ฝึก
ครับ
ครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็สิ
แล้วที่นี่ก็
เอ่อ
มากินลาบวัวกัน
อ่า
ให้กำลังใจกันด้วยครับผม
อ่า
สนับสนุน
อืมช่องน้อยๆช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องเด้อ อืมเอาไว้คลิปหน้า
อย่าลืม
เออ
กดซับ ตะไคร้กดไลค์กดแชร์
เออ เออ
พ่อใหญ่ตุ่ยกับน้องตีซีฟู้ด
อืม
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ